ไม่ได้เป็นคราบสีขาวใดๆทั้งสิ้น เห็นปะคืออยากจะบอกว่าแอบใช้ตัวเนี้ยมาได้ประมาณ1 เดือนแล้ว ไม่รู้เป็นโรคจิตอะไรไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านหรือออกข้างนอกอะต้องทากันแดด ฮัลโหล สิ่งหนึ่งที่เราเจอมากที่สุดอะก็คือเรื่องของการโดนแสง ไม่รู้เป็นโรคจิตอะไรไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านหรือออกข้างนอกอะต้องทากันแดด แสงจากจอคอมเอยแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์เอยวันนี้ก็เลยอยากจะมาโม้มอยกับเพื่อนๆให้ฟังว่า เอ๊ะ ใช้อะไรกับการกันแดดหรือกันแสงสีฟ้าได้บ้างนะคืออยากจะบอกว่าแอบใช้ตัวนี้มาได้ประมาณ1 เดือนแล้ว เราก็รู้สึกปลื้มปริ่มมาก เพราะว่าเพื่อนแนะนำมา อันนี้เพื่อนแนะนำมาจริงๆ นี่ให้ดูเลยนี่กันแดด Zunshield นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามี SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวกถึง 4 บวกเลยด้วยกันนะคะ ตัวเนี้ยเขาดีจริงๆนะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอก เพราะว่าเราก็ลองใช้กันแดดไปเรื่อย ใช้ไปหมด ไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอตัวที่ถูกใจ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า
เขามีเทคโนโลยีนะคะที่ล็อกค่า SPF ไว้ในแคปซูลไมโคร และก็จะแตกตัวเมื่อมีการสัมผัสกับผิว เพื่อให้การป้องกันเนี่ยครอบคลุมทั้งในเรื่องของ UVA UVB หรือแสงสีฟ้านั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าไม่ธรรมดานะ เขายังมีในส่วนของการที่ป้องกันรังสีอินฟราเรดได้เป็นอย่างดีด้วยนั่งทำงานหน้าคอมอย่างเงี้ยคือดีพกไว้
เจอที่ซูโรฮานะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีขายที่ช่องทางออนไลน์ด้วย ก็คือ search ได้เลยคือ Zunshield ตามกล่องได้เลยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คุณสมบัติของเขาคือดี เกลี่ยง่ายบางเบา และที่สำคัญเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายมาก ดีอะ protect แล้วก็อีกอย่างคือกันน้ำกันเหงื่อ ไม่เป็นคราบ อันนี้ยืนยันว่าไม่เป็นคราบอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมก่อน นี่เขาเป็นเนื้อโลชั่นแบบนี้ เป็นเนื้อโลชั่นสีขาวแบบนี้เลย อาทาให้ดูเลย ถึงเนื้อจะเป็นสีขาวแต่พอลงกับแขนแล้วอะดูดี มันไม่ได้เป็นสีขาวไปตามแขนนะ มันไม่ได้มีการใส่ base หรือใส่ makeup base ลงไปให้ผิวดูขาวขึ้นในหนึ่งระดับ ไม่เป็นคราบไม่มันที่สำคัญตัวนี้คุมความมันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอันนี้ออยก็จะเกลี่ยให้ดูเลยนะ อันนี้คือปกติแล้วกันแดดเขาใช้2ข้อนิ้ว อันนี้พูดตามคำศัพท์เลยนะ เพราะว่าเคยไปอ่านมาว่ากันแดดแล้วต้องใช้2ข้อนิ้วแต่ออยเป็นโรคจิตอะแบบต้องแต้ม5จุดอะไรเงี้ย ไม่สามารถที่จะเป็นเน็ตให้มันอยู่ใน2ข้อนิ้วได้ถ้ากันแดดทุกตัวนะคะเขาสามารถที่จะใช้ถึง2ข้อนิ้วได้นี่อะอยากให้ดูใกล้ๆไม่ได้เป็นคราบสีขาวใดๆทั้งสิ้นเห็นปะ คือดีคือแบบซึมไปกับหน้าเลย คือถ้าแบบอยู่บ้านอย่างเงี้ยแค่นี้พอจบ แต่ถ้าสมมติจะเอาไปเจอใครข้างนอกก็สามารถแต่งหน้าได้เลยตามปกติ แล้วก็นี่เขาจะมีการรับรองด้วยนะคะว่าผ่านการ test แล้วนะคะ เรื่องการแพ้นะคะ แล้วก็ข้างๆกล่องเนี่ยก็จะ confirm แน่นอนว่ากันรังสี UV กันแสงสีฟ้านะคะ แล้วก็รวมไปถึงแสงอินฟราเรดด้วยโดยปกติเนี่ยกันแดดอันนี้เขาเคลมไว้เลยว่า4ชั่วโมง ฝากไว้ด้วยนะคะสรรพคุณเขาดีมากเขาเยอะจริงๆคือจำสรรพคุณไม่ได้อะแต่รู้ว่าใช้แล้วดีใช้แล้วชอบ ให้เป็นหนึ่งในดวงใจเลยนะคะ เอาไปเลยสำหรับรอบหน้าจะรีวิวอะไร เดี๋ยวมาดูกันอีกทีดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย